ในวันที่หนูล้มลง มีย่า ที่ดึงมือหนูขึ้นมาค่ะ ช่วยให้หนูมีวันนี้ หนูรักย่ากับแม่และทุกคนในครอบครัวด้วยค่ะ
ไกล ไกลแสนไกลเกินตา เพียงสายลมฝ่าขอบฟ้าจะเปลี่ยนสี ไป จากหยดน้ำ เป็นฝนปลำโปรยปลาย คือฤดูกาลโลกนี้ยังคงหมุน ไป ไม่มีอะไรที่มันจะยืนยาวเท่าความผันเปลี่ยน และบางทีเราอาจเรียนรู้คุณค่า แดด เมื่อฝน มา จะยิ้มรับมันวันที่ใจอ่อนแอ แม้
ในช่วงเวลาที่มีน้องหนูก็แอบไปเสพบ้าง
ร้ายสุขทุกที่เราพบผ่าน
แล้วความแบบอยากยามันมีไหมตอนนั้น
มันหายไปเลยหนูเกลียดไปเลย และหนูก็เลิกกับแฟนหนูด้วย
หัวใจมันยังคงทรมานแม้ว่าน้ำตายังไม่แห้งเหือดไปก่อนไว้ทุกความมองมนไม่ว่าจะร้ายดีชีวิตยังคงสวยงาม
คุณย่าก็รับหนูกลับมาจากโรงพยาบาลมาอยู่บ้านด้วยมาทำงานเก็บเงินแล้วก็ส่งให้ลูกเป็นค่านมพร้อมที่จะอบอุ้ม
จะยิ้มรับมันวันที่ใจอ่อนแอ แม้ทุกเรื่องราวมันยังคงโหดร้ายสู่ทุกที่เราพบผ่าน มันคือชีวิตของเรา แม้ทั้งหัวใจมันยังคงทรมานแม้ว่าน้ำตายังไม่แห้งเหือดไปกอดไว้ทั้งความมองมน ไม่ว่าจะร้ายดีชีวิตยังคงสวยงาม ในคืนที่มองมนก็พร้อมจะกอดไว้แม้ทั้งหัวใจมันยังคงทรมานแม้ว่าน้ ตาไม่แห้งหายไปแม้เส้นทางไกลห่างเพียงไหน ไม่ว่าจะร้ายดี ชีวิตยังคงสวยงาม ชีวิตยังคงสวยงาม
รวงข้าวผ่านมันมาได้เพราะว่าในวันที่เราล้มลงเนี่ย มีใครสักคนเนี่ยยื่นมือมาเพื่อพยุงแล้วพาให้เราตั้งตรงได้อีกครั้งหนึ่งเชื่อว่ารวงข้าวอยากจะใช้โอกาสเนี้ยพูดถึงคนที่ดูแลรวงข้าวที่ผ่านมานึกถึงใครเป็นพิเศษ
คุณย่าค่ะ
รวงข้าวรบกวนตรงนี้ครับยืนตรงนี้ รวงข้าวครับถ้าหากว่าคุณย่าอยู่ที่กล้องตัวนี้ครับมีอะไรอยากจะพูดกับคุณย่าคุณแม่ของเราเชิญได้เลยครับ
อยากจะบอกย่าค่ะว่าที่ผ่านมาหนูอาจจะเคยทำไม่ดีทำผิดพลาดมามาก และหนูอยากจะขอบคุณย่า ที่ในวันที่หนูล้มลง มีย่า ที่ดึงมือหนูขึ้นมาค่ะช่วยให้หนูมีวันนี้ หนูรักย่ากับแม่นะคะ และทุกคนในครอบครัวด้วยค่ะ
คุณย่าของรวงข้าวครับ
เก่งมากลูก เก่งมาก
อ้อมกอดนี้แหละครับที่พาน้องขึ้นมาจากจุดที่น้อง อยู่ต่ำที่สุดแล้วก็พาน้องมาอยู่ในจุดที่สูงที่สุดความรักเท่านั้นแหละครับจะสร้างสิ่งนี้ได้ ขอบคุณคุณย่ามากนะครับที่วันนี้มารายการแล้วก็ขอบคุณมากที่สร้างเด็กคนหนึ่งขึ้นมาเป็นเด็กที่มีคุณภาพจากในวันที่เขาอาจจะก้าวข้ามก้าวพลาดก้าวล้มไป เขาเล่าให้เราฟังว่าย่าอยู่เคียงข้างเขาตลอด แรกเริ่มคือหลานแต่ตอนนี้ผมว่านี่คือลูกไหม
ค่ะ ก็เป็นทั้งลูกทั้งหลานนะคะเพราะว่า
ครับ รู้สึกยังไงกับเด็กคนนี้ครับ
ก็รักเขาอะค่ะ
ย่าอยู่ตรงนี้ละ รวงข้าวอยากจะพูดอะไรกับย่าสบตาย่าแล้วบอกได้เลย
หนูรักย่าแล้วหนูก็ขอโทษที่หนูทำ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผิดพลาด ขออโหสิกรรมหนูรักย่ามากๆค่ะ
ย่าก็รักหนูนะ เก่งมาก
ย่าครับวันนี้ขอบคุณมากที่มารายการแล้วก็มาสร้างวันที่มีความหมายให้กับรวงข้าวนะครับแล้วก็ขอบคุณรวงข้าวมากที่มาช่วยแบ่งปันประสบการณ์เรื่องราวชีวิตให้กับเราในวันนี้นะครับอัจฉริยะเกินร้อยสาวน้อยหนังสติ๊กของเรานะครับน้องรวงข้าวครับ
ผ่านค่ะ
ผ่านฮะ
ท่านผู้การครับเวลาที่เราไปถ่ายทำรายการเนี่ยมันจะมี footage เยอะมาก ขั้นตอนที่เราไม่ได้ออกอากาศในรายการ เราก็ออกทางออนไลน์ครับ ทาง Facebook ทาง YouTube แล้วก็ล่าสุดเรามี TikTok Superjeew Official ของเราจะมีคลิปให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ ลองไปกด Follow เราหน่อยนะครับ เพราะจะได้มีเรื่องราวแปลก ๆ ได้ชมกันนะครับ แวะไปเยี่ยมชมกันได้นะครับ ที่ TikTok ของเราครับ Superjeew Official ครับ